สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนคำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับชื่อจังหวัดในภาษาจีนกันนะครับ คำศัพท์แรก มั่นกู่ กรุงเทพนะครับ มั่นกู่ กรุงเทพ ต้าเฉินฝู่ ต้าเฉินฝู่ พระนครศรีอยุธยา ต้าเฉินฝู่ นะครับ พระนครศรีอยุธยา หงทงฝู่ อ่างทอง หงทงฝู่ อ่างทอง ชัยนาฝู่ ชัยนาท ชัยนาฝู่ ชัยนาท เป่ยปี้ฝู่ กาญจนบุรี เป่ยปี้ฝู่ กาญจนบุรี ขวาฟูหลี่ฝู่ ลพบุรี ขวาฟูหลี่ฝู่ ลพบุรี นาคงนายู่ฝู่ นครนายก นาคงนายู่ฝู่ นาคงนายู่ฝู่ นครนายก นาคงนายู่ฝู่ นครนายก นาคงนายู่ฝู่ นครนายก ฝัวทงฝู่ นครปฐม ฝัวทงฝู่ นครปฐม หนวนอูหลี่ฝู่ นนทบุรี หนวนอูหลี่ฝู่ นนทบุรี ปทุมธานีฝู่ ปทุมธานี ปทุมธานีฝู่ ปทุมธานี ฝัวปี้ฝู่ เพชรบุรี ฝัวปี้ฝู่ เพชรบุรี ปาเจิ้นฝู่ ปราจีนบุรี ปาเจิ้นฝู่ ปราจีนบุรี ปาสูฝู่ ประจวบคีรีขันธ์ ปาสูฝู่ ประจวบคีรีขันธ์ เล่อปี้ฝู ราชบุรี เล่อปี้ฝู ราชบุรี 北兰府 สมุทรปราการ 北兰府 สมุทรปราการ หลงจื้อชั่วฝู สมุทรสาคร หลงจื้อชั่วฝู สมุทรสาคร เย่กงฝู สมุทรสงคราม เย่กงฝู สมุทรสงคราม 北标府 สระบุรี 北标府 สระบุรี 新武里府 สิงห์บุรี 新武里府 สิงห์บุรี สุพรรณบุรี府 สุพรรณบุรี สุพรรณบุรี府 สุพรรณบุรี 糯米糕是ปทุมธานี的有名特产 ของกินพื้นเมืองของจังหวัดปทุมธานีคือกะละแม นนทบุรี府是泰国中部的一个府 นนทบุรีเป็นจังหวัดทางภาคกลางของไทย 那空那玉府有漂亮的瀑布 นครนายกมีน้ำตกที่สวยงาม ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่ามี หรือว่าอยากจะเรียนคำศัพท์ประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ และเราก็จะเจอกันใหม่ในใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ทำไมสั้นจัง